บทที่ 21 ฮุบล้าน เย็นวันนั้นซีหยุนจือนั่งนวดเท้าให้สามี หลังจากที่ได้รับการรักษา ใบหน้าของเขาซีดเผือด ทั้งยังผอมจนเห็นได้ชัด ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์ใช้ยาอะไรรักษาเขา แม้จะผ่านมาหลายวันแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้น ซ้ำร้ายนางยังรู้สึกว่าอาการของเขาทรุดลงกว่าเดิมอีกด้วย หญิงสาวได้แต่เก็บความกังวลไว้ในใจ ไม่กล้าแสดงออกมา เพราะเกรงว่าเขาจะคิดมาก และจะมีผลต่อการฟื้นตัว จู่ๆปู้ฐานที่นั่งพิงกับหัวเตียง ก็พูดขึ้นว่า ได้ยินเจ้าอี้บอกว่า ที่ร้านของเจ้าเกิดการจารกรรมหรือ ซีหยุนจือคิดอยู่นานจึงได้เข้าใจความหมายของคำเฉพาะอย่างจารกรรม ก็อดหัวเราะไม่ได้ ไต่เท้า ข้าไม่ได้ทำสงครามสักหน่อย จะเรียกว่าจารกรรมได้อย่างไรกันล่ะเจ้าคะ ชายหนุ่มมองนางด้วยแววตาลึกซึ้ง ใบหน้านางเวลายิ้ม ช่างมีเสน่ห์ชวนให้หลงไหล คนถูกจ้องพอรู้ตัวก็อายจนต้องก้มหน้างุด ไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองเขาอีก รับมือไหวไหม เขาแค่ต้องการถามไถ่ความเป็นห่วง จึงไม่เข้าใจว่าทำไมนางถึงเอาแต่ก้มหน้า ซีหยุนจือพยักหน้าแล้วตอบ ยังรับมือได้อยู่เจ้าค่ะ อันที่จริงก็เป็นเพียงเรื่องเล็กๆเท่านั้น พอพูดถึงเรื่องนี้ทำให้ปู้ฐานนึกถึงอีกเรื่องขึ้นมาได้ จึงบอกกับนางว่า จิตใจมนุษย์นั้นยากแท้อย่างถึง ซีหยุนจือยิ้มให้เขา ไม่อยากให้ชายหนุ่มเป็นห่วงอีก จึงตั้งใจเปลี่ยนเรื่อง ไม่รู้ว่าอาจารย์เยี่ยนให้ยาอะไรกับท่าน ผ่านมาหลายวันแล้วทำไมอาการของท่านยังไม่ดีขึ้นมาอีก เมื่อก่อนท่านเดินได้ด้วยตัวเอง แต่มาตอนนี้กลับต้องมีไม้ค้ำยันคอยช่วย ปูฐานมองเท้าข้างขวาที่พันผ้าพันแผลไว้อย่างแน่นหนา แล้วบอกว่า เป็นเพราะฤทธิ์ของแมลงพิษ ต้องรออีก3 เดือน ขาของข้าถึงจะหาย แม้จะได้ยินปู้ฐานพูดอย่างนั้น ทว่าในใจนางกลับเกิดความรู้สึกไม่ไว้ใจอาจารย์เยี่ยนขึ้นมา แต่หญิงสาวก็คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ไม่ว่าปู้ฐานจะอาการดีขึ้น จนกลับมาเดินได้ปกติ หรือต่อให้รักษาไม่หาย ก็ทั้งกลายเป็นคนพิการที่ต้องนอนอยู่แต่บนเตียง นางก็ยินดีที่จะอยู่ข้างๆคอยดูแลเขา เช้าวันรุ่งขึ้น ซีหยุนจือ ต้มน้ำแกงไก่เอาไว้ในครัว พอเสร็จแล้ว นางก็ไปที่ร้านอาหาร จึงพบว่ามีคนมารออยู่ก่อนแล้ว กุยหนิง บ่าวรับใช้ตระกูลสี ยืนอยู่หน้าโต๊ะบัญชี เขาหยิบที่ทับกระดาษบนโต๊ะบัญชี ขึ้นมาถือเล่น เมื่อเห็นซีหยุนจือเดินเข้ามาในร้าน ก็ปรับสีหน้า ก่อนจะเดินเข้ามารับ พร้อมกับทักทายอย่างนอบน้อม โอ้ คุณหนูใหญ่ ท่านมาแล้วหรือขอรับ ข้าน้อยกุ้ยหนิงขอคารวะ ซีหยุนจือรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล ในท่าทีของกุ้ยหนิง แต่ยังคงทักกลับด้วยสีหน้าเรียบเฉย พ่อบ้านกุ้ยสบายดีหรือ ไม่จำเป็นต้องมากพิธีหรอก กุ้ยหนิงยิ้ม เดินเข้ามาหานาง แล้วบอกวัตถุประสงค์ในการมาของตน คุณหนูใหญ่ ข้าขอพูดตรงๆนะขอรับ ฮูหยินห้าถูกใจร้านนี้มาก ในตอนแรก อยากให้ข้ามาซื้อเก็บไว้ เป็นสมบัติของตระกูลสี แต่ไม่ว่าเจรจากับเฒ่าแก่หลิวอย่างไร เขาก็ไม่ยอมขายให้ท่าเดียว บอกว่าต่อให้ต้องขายให้ผี เขาก็ยืนยันว่าจะไม่ขายให้ตระกูลสีเด็ดขาด <laughs> ข้าละขำยิ่งนัก ท้ายที่สุด เขาก็ขายให้คนตระกูลสีของเรามิใช่หรือขอรับ ซีหยุนจือ ฟังกุ้ยหนิงพูดด้วยรอยยิ้ม ความหมายของเขาคือต้องการเก็บร้านนี้ไว้เป็นสมบัติของตระกูลสี นางจึงตอบกลับแค่ว่า พ่อบ้านกุ้ยลืมไปแล้วหรือไร เฒ่าแก่หลิวไม่ได้พูดผิดแต่อย่างใด กุ้ยหนิงหุบยิ้มทันที เบิกตาโตมองซีหยุนจือ อะไรกัน คุณหนูใหญ่ หมายความว่าอย่างไร นางไม่อยากอ้อมค้อมอีกต่อไป จึงบอกว่า ข้าแต่งงานออกจากตระกูลสีมาตั้งแต่2 เดือนที่แล้ว บ้านสามีข้าแซ่ปู้ เช่นนั้นร้านนี้จึงเป็นของตระกูลปู้ นั่นหมายความว่าร้านแห่งนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลสีเลยแม้แต่น้อย กุยหนิงได้ยินซีหยุนจือ พูดอย่างนั้นก็เปลี่ยนท่าที ใช้น้ำเสียงเกรี้ยวกราด ด่านางว่า อกตัญญู เมื่อก่อนฮูหยินผู้เฒ่า เมตตาท่านอย่างไร แต่ท่านกลับตอบแทนด้วยวิธีนี้หรือ ซีหยุนจือยิ้มโดยไม่กล่าวอะไร กุยหนิงขว้างของที่หยิบมาจากโต๊ะบัญชีของนางลงพื้น ชี้หน้าซีหยุนจือ แล้วตะโกนใส่นางว่า ดีให้มันได้อย่างนี้สิ ตอนแรกที่ข้ารู้ว่าท่านเปิดร้าน ข้ายังคิดจะมาให้คำแนะนำ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้ก็อย่าหาว่าข้าไม่เตือน ไม่เกิน3 เดือนข้ารับรองว่าร้านนี้จะต้องถูกปิด พอถึงตอนนั้น ต่อให้ท่านมาคุกเข่าขอร้องต่อหน้า ข้าก็ไม่มีทางใจอ่อนเด็ดขาด ซีหยุนจือไม่ได้โต้ตอบ เพียงแต่ผายมือแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงสุภาพ เชิญพ่อบ้านกุ้ย กุยหนิงถลึงตาใส่นาง พังเรียกบ่าวไพร่คนอื่นๆออกไปจากร้าน ก่อนจะเดินออกไป แต่ละคนก็เดินเตะโต๊ะเก้าอี้ ระบายอารมณ์ราวกับเป็นอันธพาล เมื่อกุยหนิงไปแล้ว จางถิงจึงกล้าออกมาจากหลังครัว เขารีบเดินเข้ามาถาม เป็นอย่างไรบ้าง พวกเขาอยากจะซื้อร้านเราใช่หรือไม่ เมื่อคู่พวกเขาพุ่งพรวดเข้ามาในร้าน เดินกลางอย่างกับอันธพาลทำเอาข้าวขวัญเสียหมด ซีหยุนจือมองจงถิงที่เอาแต่หลบซ่อนตอนมีเรื่องด้วยสายตาเย็นชา แล้วตอบเสียงเรียบเฉย พวกเขาไม่ได้อยากมาซื้อร้านเพราะพวกเขาไม่ได้จะจ่ายเงิน แต่อยากจะยึดร้านนี้เอาไว้เลย อะไรนะ จางถิงพูดด้วยความตกใจ พวกเขาคิดว่าตัวเอง พอขวจางพูดค้างไว้อย่างนั้นเพราะยังไม่เข้าใจว่าจู่ๆจะมายึดกันได้อย่างไร จึงเปลี่ยนมาถามว่า แล้วพวกเขามีเจตนาอะไรกัน ซีหยุนจือถอนหายใจ แต่ยังไม่ทันได้ตอบ จางถิงก็พูดเสริมอีกว่า พวกเขาเป็นใครกัน เป็นโจรหรือ แต่ถ้าเป็นโจรก็ยังต้องกินของป่า อาศัยตามป่าตามเขา แล้วคนพวกนี้เป็นใคร ไม่ทำมาหากินกันหรือ ซีหยุนจือไม่ตอบอะไรเขาอีก ส่วนจางถิงก็ยังไม่วางใจ เพราะในเมื่อกิจการของร้านเพิ่งจะดีขึ้น เขาเองก็ยังหาเงินได้ไม่มากพอ จะยอมให้ถูกยึดง่ายๆได้ยังไง แต่ต่อไปจะทำอย่างไรดี ยามเว่ย ซีหยุนจือออกไปข้างนอก หลังจากจัดการงานในร้านเสร็จ วัดจือหยุนตั้งอยู่นอกเมืองรั่วหยาง ซีหยุนจือมักจะมาที่วัดนี้เวลามีเรื่องไม่สบายใจ เพื่อมาพบกับอดีตฮูหยินสาม ผู้ดูแลตระกูลสี ที่ตอนนี้บวชเป็นแม่ชี อยู่ในวัดแห่งนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะเหตุใด ฮูหยินสาม จึงเลือกที่จะออกบวช แทนการเป็นฮูหยินของบ้าน เมื่อก่อนซีหยุนจือเคยอยู่อย่างลำบาก ในบ้านตระกูลสี แต่นั่นก็เป็นเรื่องของนางเพียงคนเดียว มาตอนนี้นางแต่งงานแล้ว จึงไม่อาจทำให้บ้านของสามี ต้องมายุ่งยากไปด้วย นางมาหาแม่ชีเพื่อทำให้ตนเองสบายใจ และเพื่อจะได้คำแนะนำดีๆกลับไป นางเดินเข้าไปจุดธูปไหว้พระ ในอารามวัดจือหยุน หลังจากไหว้เรียบร้อยแล้ว จึงตรงไปยังที่พัก ของแม่ชีจิ้นผิงซึ่งอยู่ด้านหลังวัด แต่ยังไม่ทันจะเดินเข้าไป ก็มีแม่ชีรูปหนึ่ง ออกมาขวางหน้าไว้ แม่ชีท่านนี้ในอดีตมีชื่อว่าอาเออร์ อายุไร่เรียกกับซีหยุนจือ อาเออร์เคยเป็นสาวใช้คนสนิทของฮูหยินสาม แต่ตอนนี้กลายมาเป็นแม่ชีศึกษาธรรม และมีฉายาใหม่ว่าจิ้งอี แม่ชีจิ้งอีประนมมือขึ้นและพูดกับซีหยุนจือว่า อาจารย์ไม่สบายเล็กน้อย ไม่สะดวกให้ใครเข้าพบ เมื่อเห็นซีหยุนจือยังคงนิ่งเงียบ ก็หยิบม้วนกระดาษออกมาจากแขนเสื้อ แล้วยื่นให้ก่อนจะบอกว่า ท่านอาจารย์รู้ข่าวเรื่องสีกาแต่งงานเมื่อไม่นานมานี้ แต่ไม่มีโอกาสได้ไปแสดงความยินดี จึงเขียนคำอวยพร ใส่กระดาษแผ่นนี้ไว้ เชิญท่านรับไปเถิด ซีหยุนจือไม่รู้ว่าในกระดาษแผ่นนี้เขียนอะไร แต่จุดประสงค์ที่มาครั้งนี้ก็เพื่อพบแม่ชีที่นางนับถือดังมารดา และอาจารย์ หญิงสาวเดินหน้าขึ้นไปหนึ่งก้าว แล้วพูดขอร้องกับแม่ชีจิ้งอี ได้โปรดเมตตาด้วยเจ้าค่ะ ข้าไม่ได้พบกับแม่ชีจิ้นผิงมานานมากแล้ว และมีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องการคุยกับนางจริงๆ ได้โปรดให้ข้าได้พบแม่ชีจิ้งผิงด้วยเถิดเจ้าค่ะ ทว่าคำของนางกลับไม่เป็นผล แม่ชีจิ้งอียังยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ แล้วเดินพลางสวดมนต์กลับไปยังที่พักของตน ปล่อยให้ซีหยุนจือยืนนิ่งอยู่เพียงลำพังด้วยความผิดหวัง นางยังคงรอจนกระทั่งตะวันตกดิน แล้วหวังว่าจะได้รับการอนุญาตให้เข้าพบ แต่เมื่อแสงสีทองของยามเย็นเริ่มสาดส่องไปทั่วบริเวณวัด นางจึงถอนหายใจอย่างหมดหวัง หันหลังกลับแล้วเดินออกจากวัดไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน หญิงสาวก็เข้าครัวทำกับข้าวให้ทุกคน ระหว่างที่นางทำอาหาร นางคลี่ม้วนกระดาษแผ่นนั้นออก บนหน้ากระดาษมีอักษรที่บรรจงเขียนอย่างเป็นระเบียบเพียงไม่กี่ตัว เมื่ออ่านจบก็พับกระดาษกลับอย่างเบามือ แล้วโยนม้วนกระดาษเข้าไปในเตาไฟ ปูฐานถือไม้เค้ายันสองข้างเดินเข้ามาในครัว เห็นสีหน้าซีหยุนจือมีสีหน้ากังวล จึงหาเก้าอี้มานั่งลงข้างๆ แล้วถามด้วยความเป็นห่วง วันนี้ที่ร้านมีเรื่องอะไรหรือ ซีหยุนจือหยิบฟืนท่อนหนึ่งใส่กองไฟ แล้วมองเปลวไฟที่ลุกโชน ก่อนพยักหน้าให้เขาเบาๆ วันนี้พ่อบ้านตระกูลสีชื่อกุยหนิงมาที่ร้าน ดูเหมือนว่าเขาจะอยากยึดร้านข้าให้ได้ ปูฐานมองดวงตาของนางที่แฝงด้วยความกังวล จึงถามว่า มีอะไรให้ข้าช่วยไหม
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบ